สวัสดีครับ พบพวกเรา วาย ซี ออนไลน์ รายการดีๆ ที่จะพาลูกค้าไปรู้จักกับสินค้าคุณภาพของเรา วันนี้ผมจะพามาดูสินค้าที่น้องๆหนูๆเห็นแล้วต้องร้องขอให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้เลย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราตามช่องทางต่างๆ
Facebook YouTube Shopee ค้นหาคำว่า วาย เอส ซี Online Instagram วาย เอส ซี ดอท ออนไลน์ หรือแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท ยงเจริญ
นั่นก็คือไม้บรรทัดการ์ตูนแสงรุ้ง ทำไมผมถึงบอกว่าน้องๆหนูๆต้องร้องขอให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ เพราะว่าราคาไม่แพง และมีลวดลายน่ารัก แถมเวลาขยับไปมาไม้บรรทัดจะส่องแสงระยิบระยับออกมาด้วย
It's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end,
ส่วนไม้บรรทัดจะมีความหนา สองมิลลิเมตร และด้านหลังของไม้บรรทัดยังมีสูตรคูณให้น้องๆเอาไว้ท่องกันด้วยนะ เหมาะกับน้องๆมากเลย ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาไม้บรรทัดสีสันน่ารักแบบนี้ให้กับลูกๆของคุณอยู่ ไม้บรรทัดการ์ตูนแสงรุ้งคงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าได้นะครับสำหรับสินค้าที่ผมนำมารีวิวในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ และคลิปหน้าผมจะมีสินค้าอะไรมาฝากกดติดตามไว้เลย สินค้าดีๆ มีที่นี่ มีที่เรา ยงเจริญ ขอบคุณครับ